สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะวันนี้ช่องน้องละพีนะคะพี่ๆนะมาใน อี พี หนึ่งร้อยสิบสาม กันนะคะพี่ๆนะหนึ่งหนึ่งสามนะคะพี่ๆนะวันนี้นะคะพี่ๆมีหลากหลายรายการเลยนะคะพี่ๆนะให้พี่ๆเลือกชมนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะพี่ๆก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะจะส่งให้ไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส แบบด่วนเลยนะคะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะพี่ๆนะสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ๆหรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหกเก้าหนึ่งหกสองแปดสองก็ได้นะคะพี่ๆนะวันนี้มีหลากหลายรายการเลยนะคะพี่ๆมีเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนะเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะ อย่าลืมนะคะพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆไปกันที่รายการที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะพี่ๆนะเป็นพระกิ่งชินบัญชรนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะพี่ๆมีพระบ้านเก่าๆสวยๆเก่าๆหลากหลายรายการมาให้พี่ๆเลือกชมเลยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่หนึ่งนะคะ รายการไหนไม่ชัดพี่ๆสามารถแอดไลน์กันได้นะคะแอดไลน์เพื่อมาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะแจ้ง อี พี แจ้งรายการนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสิบสามนะคะ ไปกันต่อรายการที่สองเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานอ่าวัดบ้านจานนะคะพี่ๆพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานนะคะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆนะคะ ไปกันต่อรายการที่สามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อฉุยเลี่ยมตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆ อี พี นี้นะคะถ้าใครชอบใครสนใจนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ สามนะคะ ไปกันต่อรายการที่สี่นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆที่ชอบพระเครื่องทุกท่านพระบ้านทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไปกันที่รายการที่ห้าเลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ห้านะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะ ไปกันต่อรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมตลับสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไม่ชัดนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ แอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการกันเข้ามาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเผื่อมีโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามานะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่เจ็ดเลยนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะวัดดอนเมืองนะคะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆไปกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆนะ พระท่ากระดานนะคะพี่ๆ จัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็โอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่เก้านะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆนะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆแอดไลน์หรือว่าโทรกันเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะพี่ๆนะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์กันได้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ สวยๆเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆพระตามหานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สิบนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่สิบสองนะคะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆนะ รายการที่สิบสองนะคะเจ็ดร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะ ราคานี้นะคะพี่ๆไม่บวกค่าส่งแล้วนะคะจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดหนองนพคุณนะคะวัดทองนพคุณนะคะพี่ๆนี่ประมาณนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกนะคะวัดทองนพคุณนะคะ แอดไลน์เข้าขอรูปภาพชมกันได้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สิบสามนะคะ ไปกันที่รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ เลี่ยมตลับสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะ นี่นะคะ ได้ไปแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ แอดไลน์เข้าเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะพี่ๆแอดไลน์เข้ามาปิดกันได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆเป็นอ่าขอไปค่ะไปกันที่รายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆรายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะคือรายการนี้นะคะรายการที่สิบสี่นะ ส่วนรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพลขุนพรหมนะคะพี่ๆรายการที่สิบห้านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบหกนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะรายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ จะได้ไม่พลาดอ่าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะพี่ๆนะรายการใหม่ๆราคาดีๆนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญอุปชานะคะ อุปชา นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆอุปชากลักนะคะพี่ๆ นี่นะคะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ๆท่านไหนที่มีไลน์นะคะพี่ๆท่านไหนไม่มีไลน์ก็สามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะพี่ๆนะ เผื่อพี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะไปกันที่รายการที่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆช่องนี้นะคะพี่ๆนะ ช่องละพีฝากอ่าน้องละพีฝากช่องด้วยนะคะพี่ๆนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสิบสามนะคะพี่ๆนะ ลงคลิปทุกวันนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆเป็นพยอดขุนพลนะคะ เลี่ยมตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้นะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆที่ขึ้นให้นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง กันได้เลยนะคะพี่ๆนะ หรือพี่ๆจะแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะพี่ๆนะ พี่ๆต้องจำหมายเลข อ่า อี พี หมายเลขรายการมานะคะพี่ๆนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะพี่ๆ ไปกันต่อเลยนะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปกันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆ พระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วเลี่ยมตลับสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมตลับพร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะ จะส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส เลยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปกันที่รายการที่ ยี่สิบสอง เป็นพระหลวงพ่ออ่ำนะคะพี่ๆ วัดหนองกระบอกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เรียมตลับพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะ สวยๆเก่าๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆ พระบ้านๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบพระเครื่องพระบ้านๆนะคะ กดติดตามช่องน้องละพีกันไว้เลยนะคะพี่ๆนะ จะมีพระใหม่ๆเข้ามาให้พี่ๆรับชมเลยนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบสาม เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆ แอดไลน์เข้ามาหรือโทรกันเข้ามากันได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ วัดบางประกอกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ จะส่งพัสดุให้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบห้า เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะพี่ๆนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆนะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการนะคะ ไปกันที่รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญพระ เอ่อ เป็นเหรียญพรหมสีหน้านะคะพี่ๆอาจารย์เฮงนะคะ เป็นเหรียญพรหมสีหน้าอาจารย์เฮงนะคะพี่ๆ ถ้าใครชอบใครสนใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะพี่ๆ เหรียญพระแก้วมรกต เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆ พระบ้านๆ พระเครื่องเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ สามสิบ เลยนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ถ้าใคร ถ้าใครชอบถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการนะคะ ไปกันที่รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะพี่ๆ รายการที่ สามสิบเอ็ด เป็นมีดสาลิกาพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะ มีสาลิกาพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะ รายการนี้ถ้าใครชอบใครถูกใจนะคะ รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่ สามสิบสอง เลยนะคะ เป็นตะกรุดชุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆ เป็นตะกรุดชุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ไปกันที่รายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการที่ สามสิบสาม เป็นปลาหลอดนะคะพี่ๆ ปลาหลอด เอ่อ จะแบบ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ เขย่าแล้วมันจะมีเสียงด้วยนะคะพี่ๆนะ ไม่แน่ใจว่าในคลิปวิดีโอมันจะมีเสียงไหมนะคะพี่ๆนะ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดไหมนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าใครชอบประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ มีชิ้นเดียวด้วยนะคะพี่ๆนะ หายากเลยนะคะ ถ้าใครตามหารายการนี้นะคะพี่ๆต้องรีบจับจองเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่ๆ มีเสียงด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการที่ สามสิบสี่ เป็นพระสังฆจายนะคะพี่ๆ เนื้อหินแกะนะคะ ยุคจุยเจียหรือเปล่า ถ้า ถ้าน้องบอกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆ เป็นพระสังฆจายนะคะ หนักๆเลยนะคะพี่ๆหนักแบบนี้ก็จะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อเลยนะคะรายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆนี่รายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆเป็นสร้อยสังวานนะคะกุวังหน้านะคะพี่ๆนะ เป็นสร้อยสังวานกุวังหน้านะคะพี่ๆถ้าใครชอบนะคะพี่ๆใครสะสมนะคะ ใครชอบใครสะสมนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆสร้อยสังวานนะคะ สามารถแคปหน้าจอหรือจำหมายเลข อี พี กันเข้ามาได้เลยนะคะจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบหกนะคะเป็นสร้อยลูกปัดยุคทวาราวดีนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆเป็นสร้อยลูกปัดนะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะรายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆนะ เป็นสร้อยลูกปัดนะคะพี่ๆยุคทวารวดีนะคะ ไปกันที่รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายนะคะเป็นตะกรุดชุดอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นตะกรุดชุดอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะได้ไปแบบนี้เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะเจ็ดร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนเลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อมาที่ คิว อาร์ Code นะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง ก็ได้ หกสองแปดสอง ก็ได้นะคะพี่ๆนะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกวิดีโอของช่องน้องระพีด้วยนะคะพี่ๆฝากพี่ๆทุกท่าน support ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆไว้เจอกันโปรโมชั่นหน้านะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ